ข่าวนี้ก็ปังเหมือนกันแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับความสำเร็จของ อี พี แรกนะครับในซีรีส์ Dangerous Queen คนโปรดของ Queen คุณผู้ชมเมื่อวาน on air ไปตอนแรกนะ กระแสดีมากๆเลย
ค่ะ
ใน commu ของ จี แอล อะครับ
อา
ตื่นเต้นแล้วก็ให้การต้อนรับดีมากๆ Hashtag Dangerous Queen อี พี หนึ่ง ติดเทรนด์ X ไปเลยครับคุณผู้ชม
โอ้
งานนี้สองสาวนะทั้งทั้งน้องเหนือ ดิสรยานะครับ รวมถึงน้องแตงกวา พิญญาเนศวร์ยิ้มแก้มแตกเลยครับผม เพราะว่าได้การต้อนรับที่ดี หลายคนนะเนยชื่นชมด้าน
ค่ะ
production เนาะเนื้อเรื่องที่สนุกแล้วก็ได้กลิ่นความดราม่าตั้งแต่ อี พี แรกเลยครับ
อา และที่สำคัญนะคะ แฟน ๆ ก็บอกว่าเคมีเคใจทั้งคู่เนี่ยน่ารักแบบจอสระอึ้งคือแฟน ๆแซวเลยนะว่า
เออ
character ของคุณควีนเนี่ยสมมงสุด ๆโคตรเท่โคตรอันตราย
จริง
นี่
<laughs> Dangerous จริง
เออ น้องแตงกวานะคะ ถ่ายทอดคุณควีนได้แบบทำถึง ส่วนน้องเหนือก็รับบทโบนิตาได้แบบน่าเอ็นดู น่าสงสาร ที่สำคัญนะพี่นิวเขามีแต่คนอิจฉาคุณควีนที่มีเจ้าเบฟเป็นของตัวเอง
ครับ นี่คือจริงๆใช่ป้าพี่ดูอ่ะก่อนดูอ่ะพี่จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยน้องเหนือจะเล่นเป็นคนจนได้ปะวะเพราะความน้องเหนือนึกออกปะ
ค่ะ อา ๆ เขาก็เขาก็จะมีภาพที่เขาแบบ
เราคิดว่าเขาแบบว่าเออ
เออเป็นคุณหนู
ดูลุคแบบไฮโซเขาเล่นดีมากอันนี้ชื่นชมน้องเหนือเลยนะน้องเหนือเล่นดีมากๆเลยแล้วสวยขึ้นสุดๆไปเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมซึ่งวันก่อนครับก่อนที่ซีรีส์จะออนเป็นครั้งแรกนะครับผมทั้งน้องแตงกวาและน้องเหนือก็ได้ไปออกงานคู่กันอยากจะบอกว่าแฟนคลับตามไปให้กำลังใจกันเยอะมากๆเลยนะครับคือทั้งคู่ด้วยความที่น่ารักสดใสเนาะก็ตกแบบแฟนคลับได้เยอะมากทีเดียวนะครับผมยังไงก็ตามแต่ฝากแฟนๆด้วยนะครับติดตามครับซีรีส์
ค่ะ อา
Dangerous Queen คนโปรดของ Queen ครับทุกวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งทางหน้าจอช่อง เจ็ด HD นะครับ
ความปังไม่ได้หยุดแค่เท่านี้นะคะ เรายังมีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ปังไม่แพ้กัน อย่างเรื่องนี้เลยค่ะ
นี่เลย
เพียงนาวา Lover Merman ก็ปังค่ะ อี พี สอง ของเขาไปติดเทรนด์ X ในหลาย ๆ ประเทศด้วยนะพี่นิวแล้วก็รอติดตามได้เลยนะคะ
ว้าว
ความสนุกของตอน สาม ในวันเสาร์หน้านะคะ เวลา สี่ทุ่มครึ่ง โอ้โห มาแรงจริง ๆ นะซีรีส์
จริง
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ